โอ้ โอ้บวกบวกบวก
เดี๋ยวเราจะมาดูปลาโลมา สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับพวกเรานะฮะ EnduroBUENGKAN นะครับ วันนี้เราไปไหนครับ
ภูสิงห์ครับ
ภูสิงห์นะครับ ทางดีไหมครับ
ทางดีมีเซเว่นครับ
มีโชว์ตูดไหมครับ
ของมันต้องมีอยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ อ่า
ตอนนี้ก็ ยังอยู่ เส้นทาง กลางหนองเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ ยังยังไม่ได้ออก ยังไม่ได้ออกไปทางไหนเลย โอ้มีแต่ขี่ควาย โอ้ โอ้บวกบวกบวก ผมตามรอยแล้ว อ่ะ โว้ อ่ะ ทางตรงทางตรง เรื่อยๆครับเรื่อยๆ คิดสภาพ สภาพตอนกลับแม่งยัง มอมแมมอ่ะ วู้ ฮู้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  ก็ วันนี้มาเหมือนมาเล่นตมโดยเฉพาะนะครับวันนี้
อ่านะครับตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับ น้ำตกน้ำตกคืออย่างวะ อะไรเต่าคานเต่าคาน เต่าคานวางเต่าคานนะครับเราก็จะไปต่อกันนะครับ เดี๋ยวพี่ต้อมนำหน้าผมเลยผมจะถ่ายคลิปให้ อ่านี่ลายทางขึ้นของเรานะครับ ไปเลยพี่ต้อม เดี๋ยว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  อ๋ออย่าถอยดิโอ้ยอย่างว่า ไปไปไป มันมีดอกยางเว้ย เฮ้ยเว็บจะขึ้นได้เลย ลิงติดลิงติด
ขึ้นมาก่อนแล้วก็มาทำร่องไว้เลยเนี่ย
เปิดเปิดเปิดคันเร่งเปิดคันเร่ง เปิดเปิด ดึงหน้าดึงหน้าดึงหน้า ดึงหน้าดึงหน้า ไป ไปเขา เปิดเปิดเปิด โอ้เต็มหน้า เดี๋ยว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  มาเลยมาเลยมาเลย
บอกขึ้นก่อนได้เปรียบกว่านะ
มาเลยมาเลย
ขึ้นก่อนก็ไปขุดร่องไว้เลยเนี่ยเฮ้ย
ไปไปเตรียมตัวไปเลย ยกยก ไป ไปหนึ่งสองไป ติด
เอา
ด้านหนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกยก
สตาร์ทเอาไงวะ สตาร์ทเอาชัด มันไม่มีแรง
เกียร์ไม่มากเลยนะเกียร์ไม่มากเลยนะ
ทำคาดสตาร์ทได้ไหม มาไล่นี่ไงกว่า ไล่นี่ไงกว่านี่ ก็มาไล่นี่ไงกว่า ไปเลย ไปไล่นี่ไงกว่า ไปเลยไปเลย พยายามพูดมานี่ ลงไปทำไม ลงไปยัง ลงไปยังเยอะ ตรวจสอบไล่ไหมบ่ ไล่ไหมไล่ไหม อ่าเราก็มาถึงน้ำตก ตาดชะแนนนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานหินนะครับ เวลาฝนตกแรงๆครับ น้ำจะท่วม ขึ้นมาถึงตรงนี้เป็นอายหมอกเลยครับ นี่เป็นสะพานหินครับอ๋อ อ่าผ่านตรงนี้ไปปุ๊บเราก็จะไปที่ตาดกะโหลก อันนี้ก็มาถึงน้ำตกตาดจรกเรียบร้อยนะครับ น้ำก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปลาโลมาครับวันนี้ <laughs> มีปลาโลมาไหมครับ ข้างล่างมันเป็นแอ่งนะ ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างมันเป็นมันเป็นแอ่งเลยข้างล่างนะ เดี๋ยวไปดูปลาโลมากันนะครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับ ตาดจรกวันนี้ ทางดีมีซีเป็น
ดีกว่า วังเต่านอนอยู่ครับ
อากาศมันดีแต่ว่ามันจับมันไม่มีมันไม่ค่อยมีไฟรถอ่ะ
มันแม่น้ำออกท่อ
อากาศแต่พูดถึงว่า